สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันครับ วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่าคณะกรรมการด้านการแข่งขัน และคุ้มครองผู้บริโภคของออสเตรเลีย ได้ออกมาเตือนนะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าออสเตรเลียนั้นกำลังจะประสบปัญหาขาดแคลนก๊าซอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยระบุผ่านรายงานการตรวจสอบในอุตสาหกรรมก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี ในประเทศ ตามรายงานนั้นระบุนะครับว่าออสเตรเลียกำลังเผชิญกับการขาดแคลนอุปทานจำนวน ห้าสิบหก เพตาจูลในชายฝั่งตะวันออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเทียบเท่ากับอุปสงค์ภายในประเทศประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และเรียกร้องให้ผู้ส่งออกก๊าซ แอล เอ็น จี เก็บอุปทานที่ยังไม่ได้ทำสัญญาไว้ใช้ภายในประเทศ จีนาคาส กอสเลียบ ประธานคณะกรรมการด้านการแข่งขันและคุ้มครองผู้บริโภคของออสเตรเลีย กล่าวในงานแถลงข่าวว่าสนับสนุนอย่างยิ่งที่จะให้ผู้ส่งออกก๊าซ แอล เอ็น จี เพิ่มอุปทานเข้าสู่ตลาดในทันที ในขณะที่ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเนี่ยครับว่าชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียคาดว่าจะผลิตก๊าซได้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เพตาจูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งประมาณ หกสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ จะถูกส่งออกภายใต้สัญญาระยะยาวที่ทำเอาไว้กับต่างประเทศ ด้านจิมชาวเมอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของออสเตรเลียก็บอกนะครับว่ารายงานดังกล่าวได้เปิดเผยปัญหาที่น่าตกใจ ซึ่งเกิดขึ้นในตลาดก๊าซ แอล เอ็น จี ของประเทศ พร้อมทั้งคาดว่าจะเกิดการขาดแคลนก๊าซอย่างมีนัยสำคัญในปีหน้า เว้นแต่ผู้ผลิตก๊าซจะจัดหาก๊าซที่ไม่ได้ทำสัญญา หรือว่าก๊าซส่วนเกินให้กับตลาดในประเทศได้มากขึ้น การจัดหาก๊าซสำหรับใช้ในประเทศให้อยู่ระดับที่ปลอดภัยและมีราคาที่แข่งขันได้ จึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเมื่อครัวเรือน แล้วก็ธุรกิจต่างๆกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันที่รุนแรง นี่คือสิ่งที่ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยครับของ ออสเตรเลียนั้นเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าออสเตรเลียเวลานี้เนี่ยพวกเขาสามารถที่จะผลิตก๊าซ แอล เอ็น จี ได้เองนะครับ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั้นก็คือหมายความว่าบริษัทที่ผลิตก๊าซได้นั้นมีการทำสัญญาระยะยาวในการส่งออกก๊าซไปยังต่างประเทศทำให้ก๊าซที่มีใช้อยู่ในประเทศนั้นเนี่ยมันมีไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็จะส่งผลกระทบเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีหน้า ดังนั้นต้องมาดูกันนะครับว่าออสเตรเลียนั้นเนี่ยจะดำเนินการกับเรื่องนี้อย่างไร โดยการที่จะเพิ่มแหล่งผลิตก๊าซเพิ่มขึ้นหรือไม่ หรือว่าจะระงับการส่งออกเพื่อที่จะทำให้ประชาชนในประเทศของตัวเองนั้นมีก๊าซใช้อย่างเพียงพอ ปัญหาเรื่องของพลังงานไม่เพียงพอนั้นกำลังเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกนะครับ เพราะว่าจากสถานการณ์สงครามและก็ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนก็กลายเป็นปัญหาหลักประเด็นหลักที่ทำให้พลังงานจากทั่วทุกโลกทั่วทุกมุมโลกนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังขาดแคลนแล้วก็มีราคาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ